ผมนายณัฐวัฒน์ ปัสสาวนัง ม.6/13 เลขที่19งานครั้งที่1เรื่ององค์ประกอบและโครงสร้างของประชากร ประชากรหมายถึง การศึกษาประชากรในถิ่นต่างๆโดยพิจารณาถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้องหรือมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชากรนั้นๆในพจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. 2542 ให้ความหมายของประชากร ว่าหมู่พลเมืองและ หมู่คน องค์ประกอบของประชากร 1. อายุ เป็นลักษณะของประชากรอีกลักษณะหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของการมีชีวิตอยู่หรือตามวัยอายุของประชากรโดยปกติจะแบ่งประชากรทั้งหมดออกเป็นกลุ่มๆตามหมวดอายุซึ่งหากพิจารณาอย่างกว้างๆจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือประชากรวัยเด็กอายุ 0 ถึง 14 ปีประชากรวัยแรงงานอายุ 15 ถึง 59 ปีหรือบางประเทศ 15 ถึง 64 ปี และประชากรวัยชราอายุ 60 ปีขึ้นไปบางประเทศ 65 ปีขึ้นไป 2. เพศประชากรประกอบด้วย2เพศคือเพศหญิงและเพศชายในสัดส่วนที่สมดุลกันซึ่งในการ กำหนดให้เป็น อย่างนั้น ย่อมทำได้ยาก เนื่องจากบางประเทศมีค่านิยมขนบธรรมเนียมในการมีบุตร ที่ต่างกัน นอกจากนี้ยังมีการย้ายเข้าย้ายออกพื้นที่ นั้นๆและ การเกิดภาวะสงครามจึงทำให้สัดส่วนระหว่างเพศต่างกันทำให้ข้อมูล เกี่ยวกับเพศเกิดความคลาดเคลื่อนองค์ประกอบ ด้านเพศมี ผลโดยตรงต่ออัตราการเกิด อัตราการตายและอัตราการสมรสนอกจากนั้นความไม่สมดุลระหว่างเพศ ยังส่งผลกระทบต่อ การประกอบอาชีพ บางอย่าง รายได้การศึกษาปัญหาสังคมและปัญหาอาชญากรรมโดยทั่วไป แล้วสัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงมีความแตกต่างกันตามวัยเช่นเด็กแรกเกิดจะพบว่า เพศชายมากกว่าเพศหญิง เมื่อถึงวัยกลางคนทั้งสองเพศจะมีสัดส่วนเท่ากันและในวัยชราเพศหญิงจะ มากกว่าเพศชาย การวัดองค์ประกอบทางเพศมักจะใช้อัตราส่วนของเพศซึ่งเป็นจำนวน ประชากรเพศชายต่อประชากรเพศหญิง100คนในพื้นที่หนึ่งคือ คำนวณจากสูตรได้ดังนี้ 3. สถานภาพการสมรส สถานภาพการสมรสหมายถึงลักษณะการครองเรือนจำแนกได้ 5 ประเภทได้แก่โสด สมรส หมายหย่าและแยกกันอยู่ สถานภาพสมรสของประชากรทำให้ทราบแนวโน้มของการอยู่อาศัยอาชีพและรายได้ของครัวเรือนลักษณะความแตกต่างด้านขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อทางศาสนาย่อมมีผลต่อสถานภาพสมรสและมีผลโดยตรงต่ออัตราการเกิดหรือการเพิ่มของประชากร 4. การศึกษา ระดับการศึกษาของประชากรย่อมแสดงถึงฐานะของสังคมเศรษฐกิจของสังคมนั้น การให้การศึกษาแก่ประชากรจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบด้านการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การทราบถึงสัดส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยเรียนทำให้สามารถวางแผนเพื่อให้การศึกษาแก่ประชากรในวัยเรียน 5. เศรษฐกิจ องค์ประกอบด้านเศรษฐกิจของประชากรได้แก่อาชีพรายได้ แรงงาน การมีงานทำ ซึ่งเป็นสัดส่วนของประชากรพัฒนาประเทศอย่างมาก เพราะประชากรที่มีความชำนาญในการประกอบอาชีพ มีทักษะการทำงานจะมีค่าตอบแทน ค่าจ้างแรงงานที่สูงหากประชากรมีแรงงานไร้ฝีมือมาก รายได้